สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้น้องไรอัลมีคิวงานนะคะ แม่แม่สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel อัปเดตความเคลื่อนไหวอัปเดตคิวงานลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิต วันนี้น้องมีคิวงานแม่แม่ไปเจอกับน้องได้ที่เมืองทองธานีชาเลนเจอร์ สอง เวลา สิบแปด นาฬิกานะคะ โพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต วันนี้พบกันที่งาน OTOP mid Year สองพันยี่สิบห้า OTOP ทันโลกทันสมัยเศรษฐกิจไทยยั่งยืนณเวทีกลางชาเลนเจอร์ฮอ หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วพบกันครับแฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิตแฮชแท็กไรอัลไมค์หมดหนี้แฮชแท็กยุ้งข้าวเรคคอร์ด วันนี้แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ สามารถไปกันได้เลยนะคะ ตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ เพราะว่าน้องขึ้นเวทีเวลา สิบแปด นาฬิกานะคะ งานเขามีตั้งแต่ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม ค่ะ งานยิ่งใหญ่อลังการมากป้าเล็กแอบไปส่องงานมาแล้วนะคะ น่าเดินมากเลย ขนาดพี่เอสุภชัยก็ยังมาเดินงานนี้เลยนะคะ งานแบบจัดได้ยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็อย่าลืมเวลานัดกับลูกชายนะคะ แม่แม่สิบแปด นาฬิกาน้องอยู่ที่ฮอสองนะคะ แม่แม่และงานนี้นะคะเขาก็จัดกันมาตั้งแต่วันที่ เจ็ด แล้วค่ะ งานสิ้นสุดวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปเดิน ก็ไปเดินได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ อย่าลืมนัดกับลูกชายค่ะ สิบแปด นาฬิกา Challenger Hall สอง เมืองทองธานีค่ะ